ครับ สวัสดีครับ นี่จิ้มจุ่มนายโอ๋เด้อ โอเค เดี๋ยวสิถ่ายคลิปสวนเกษตรให้เบิ่งหย่อมๆ อยู่หน้าร้านเด้อ สวนเกษตรพ่อใหญ่โอ๋ โอเค สิพาไปเบิ่งสวนเกษตรจักหน่อย โอเค โอเค นี่เราไม่ฮู้ปลูกไว้หยังไว้แน่ สารพัดสารเพเลยอยู่นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเลยเด้อ นี่เขาเอิ้นต้นไอ้หยังวะ เพชรฉลูกัน นี่พี่น้อง เพชรฉลูกัน มีหลากหลายอย่างเล็กละน้อย เอ้า นี่ต้นมะยมเงินมะยมทอง ต้นรวยไม่เลิก รวยบ่เลิก รวยอีหลีโอหลี อีหลีอหลอ รวยโคตรรวยเลย ปลูกไว้หลากหลาย ต้นกล้วยไม้ก็มีเล็กๆ น้อยๆ เด้อ นี่ล่ะสังคมกรุงเทพฯปลูกได้แค่นี้ละ <laughs> เบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ เล็กๆ น้อยๆ สวนหย่อมหน้าบ้านพ่อใหญ่โอ๋นี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะ โอเค ติดตามต่อไปเด้อ นี่เด้อ เบิ่งต่อไป โอเค เอา นี่สวนสมุนไพรพ่อใหญ่โอ๋นี่ นี่ล่ะ นี่ต้นริดสีดวงเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือริดสีดวง บ่ฮู้ว่าหว่านอีหยัง แต่เป็นว่านริดสีดวง เพราะว่าผู้พ่อใหญ่โอ๋กินแล้วดี นี่ริดสีดวงตัวนี้ดีอีหลีสุดยอดเลยเนี่ย ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง กันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลูกไว้นี่น้อยอยู่หน้าบ้าน นี่ต้นกะเพรา นี่นะว่านตัวพระเอกคือตัวนี้นะ ว่านริดสีดวงคือตัวนี้เลย นี่นะ พ่อใหญ่โอ๋กินแล้วดี แจกไปหลายแล้วนี่ ให้ผู้คนไปกินหลายแล้ว ริดสีดวงตัวนี้ แต่วันนี้พอถึงหน้าฤดูการเก็บมันจะน้อยก็ได้เก็บแล้วนี่ หลากหลาย มีต้นมงต้นม่อนพร้อม เนี่ยปลูกอยู่หน้าบ้านเนี่ยพี่น้องเนี่ย เบิ่งซอยกันนี่เด้อ สวนเล็กๆ น้อยๆ หน้าบ้านพ่อใหญ่โอ๋ล่ะนี่ บ่มีหยังมากมายเลยนี่ ปลูกเล็กๆ น้อยๆ นี่ให้พี่น้องเบิ่งสวนหย่อมเล็กๆ น้อยๆ นะ โอเค นี่ครับ ต้นหยังว่าเขาเอิ้นต้นหยังก็ต้นไอ้ เนี่ยมีหลากหลายนี่ นี่พระเอกอีกตัวหนึ่งอันนี้คือพลูคาว นี่พลูคาวพี่น้องเนี่ย พลูคาวเนี่ย คาวตองพลูคาวเนี่ย พระเอกนี่ เพราะว่านี่ละกินกำลังกินเป็นยาไอ้ <coughs> โควิดเนี่ย โรคโควิด ต้านโควิด เขาบอกว่าตัวนี้คือต้านโควิด โอ้โห ปลูกไว้หลายกระถางอยู่นี่ เนี่ย ต้านโควิดเนี่ย คือตัวนี้ หลายกระถางอยู่ พ่อใหญ่โอ๋ปลูกไว้หลายกระถางอยู่นี่ ปลูกอย่างเล็กละน้อยอยู่หน้าบ้านนะ บ่มีหยัง สังคมกรุงเทพฯ ปลูกได้อยู่แค่นี้ล่ะ นี่พ่อใหญ่โอ๋ก็เฮ็ดปุ๋ยนี่ <laughs> ปุ๋ยก็มี นี่หลายกระถางอยู่ ไอ้ต้นพลูคาวก็หลายกระถางนี่ นิดๆน้อยๆ นี่หน้าบ้านนี่นะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง คันถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โอในเด้อ ให้เป็นกำลังใจที่ได้ลงคลิปต่อๆ ไปเด้อ ปกติพ่อใหญ่โอ๋ก็ขายอาหารนั่นล่ะ ขายอาหาร บ่ได้ขายต้นไม้ดอก แต่ว่าปลูกก็ถ้าเบิ่ง ปลูกนิดๆน้อยๆไว้ นี่เขาเอิ้นหยังก็โจนนี่หยัง ชวนชมบ่นี่ ชวนชมนี่กล้า พ่อใหญ่โอ๋ก็กล้า ก็เพาะไว้กำลังงาม ชวนชม ชวนชมพ่อใหญ่โอ๋นี่กำลังงาม ปลูกไว้เป็นต้นอันนี้ เอาแค่นี้แหละพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ครับ สวัสดีครับ แค่นี้แหละพี่น้องเด้อ แค่นี้เด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ